ค่ะจะมีอายุมากที่สุดในไร่ของเรานะคะ ขาวอีกสายพันธุ์หนึ่งคือสายพันธุ์วิโอเน่นะคะ ค่ะเราจะเก็บองุ่นตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าอากาศเย็น
หกสิบสี่
นับไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ
ใช่ ในไร่กราน-มอนเต้ของเรานะคะ
ค่ะ ก่อตั้งพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ด้วยพื้นที่ สี่สิบ เอเคอร์ในเขาใหญ่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ
Second harvest brunch, but I said twenty-fifth harvest. Okay, yeah. Uh, today we'll be picking Chenin Blanc, which is this block right here, and we'll be using this grape to make our sparkling wine as well as
เวลาเราตัดนะคะ มือหนึ่งเราจับที่พวงองุ่น แล้วเราก็ต้องมองหาขั้วขององุ่นว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เราห้ามดึงใบออกนะคะ ห้ามดึงใบออกอ่าแล้วก็ขั้วองุ่นเนี่ยมันจะอยู่ชิด
เพิ่มด้านนี้หน่อยค่ะ
ต้องแบ่งช่องว่าใครอยู่ช่องไหน
แถวหนึ่งนะคะจะมี
Three, two, one, let's go! In this valley. So it is the long history ค่ะน้องพลอย Introduced its first wines, marking the beginning of its winemaking journey. Grand Mon
To learn about grape growing, winemaking process, and wine tasting.
The good opportunity to absorb the Korat culture as well นะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ได้ซึมซับบรรยากาศของความเป็นโคราชสวยๆ สิบเอ็ด กิโลกรัม ค่ะ
Okay, wine in love eleven.
ชนะด้วยสกอร์ ยี่สิบ เป็น one and only in the world สามารถที่จะร่วมดื่ม grape
นะคะ อยู่ได้เป็นร้อยค่ะสำหรับคาบาเนซอวิยองกับซีรานะคะเราค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งต้องเอ่อ paint ขวดก่อน จะสลับกันค่ะ เนื่องจาก
ก็จะเอาไปทำเป็นไวน์ ดังนั้นแล้ว like under the bottom we have the number.
ก็เป็นไวน์ที่นะคะ การรับรองเป็นสินค้าค่ะ ออกแนวอร่อยนะคะ ออกแนวเพลิน
เล่นๆแต่กลุ่มจริงๆแค่ wine painting
อันนี้คือ
ค่อนข้างเอาจริงเอาจังนะคะ
สกุลอมได้เลยนะคะ อีก ห้า นาทีสำหรับกิจกรรมการในส่วนนี้นะคะ
ก็คือทั้งแดงและขาว
เพื่อที่ทุกท่านจะได้ทราบถึง
ตัวนี้นะคะ โอเคสำหรับอุปกรณ์ที่จะไวน์แดงค่ะ เราแยกกันนิดหน่อยค่ะ แต่ในถังก็คือจะมีกระบวนอยู่ด้านใน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปั๊มเอาน้ำองุ่นนะคะ ไปที่จากมหาวิทยาลัยเอเดเลดจากออสเตรเลียค่ะ ทางด้านการปลูกองุ่นและการทำไวน์โดยตรงนะคะ โอเค ใช่ค่ะต้องขอ โอเคได้ค่ะ
Already.
Yes.
Let's starting from Federweiser.
Yes.
It is the grape juice that
นะคะ แล้วก็ดื่มแล้วก็สดชื่น ส่วนไวน์ขาวตัวแรกที่เราเสิร์ฟวันนี้นะคะ จะเป็น Vintage สองพันยี่สิบเอ็ด and a little bit of American oak barrels. So I hope you guys will enjoy the wine today.
โอเคนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง photo session นะคะ ก็ขอแสดงความยินดี
วิ่งหน้า แก้มือได้นะคะ
เอาแก้มือ
Coming back to Thailand, คุณ Ivy has been in charge of the inclusive
ครับผมหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะ enjoy นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
อยากให้ทุกท่านได้คลายร้อนกันแล้วก็ enjoy กับวันนี้
อีกครั้งนะคะในวันนี้ที่รังสรรค์เมนูอาหารปีหน้าก็จะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่